สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาทำน้ำน้ำเปลือกมังคุดค่ะ ไว้รดพืชรดผักนะคะ ช่วงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครซื้อมังคุดมาทานแล้วนะคะ เปลือกไม่ต้องทิ้งนะคะ ทุกคนเนี่ยเอามารดน้ำพืชผักได้นะคะ ในเปลือกมังคุดนะคะ จะมีสารแทนนินค่ะ จะช่วยป้องกันเชื้อราแล้วก็ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าในพืชในผักของเราได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลาย ๆ พื้นที่ฝนตกหนักค่ะ พอฝนตกหนักนะคะ ก็ทำให้พืชผักของเราเนี่ยเกิดปัญหารากเน่าโคนเน่าได้ เพราะว่าอาจจะแฉะจนเกินไปนะคะ ตัวนี้จะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ โอเค อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีเปลือกมังคุดตัวนี้ค่ะ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แต่ยังไม่ได้นำน้ำเปล่ามานะอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเรานำเปลือกมังคุดมา แล้วพยายามบีบนิดนึงอะค่ะ บีบอย่างนี้นะ บีบอย่างนี้ให้เปลือกให้สารเนี่ยมันออกมาให้ได้ให้เต็มที่นะคะ พยายามบี้บี้เขาหน่อยอะค่ะ เนี่ยบี้บี้หน่อยนะ เนี่ยค่ะ บี้ให้ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะ แต่เราก็ใช้วิธีการขยำขยำเอาได้เช่นกันค่ะ นี่ขยำแบบนี้เลย เวลากินผลไม้เสร็จนะคะ เปลือกของผลไม้ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะม่วงนะคะ มังคุด เปลือกลำไยแม้กระทั่งถั่วต้มนะ พวกนี้มีประโยชน์หมดเลยนะคะ เปลือกถั่วต้มที่เราซื้อถั่วต้มมากินเนี่ย เอามาผสมกับดิน เอามาปรุงดินได้ดีมากเลยนะคะ ตัวนั้นจะเป็นปุ๋ยดีเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรานำน้ำเปล่านะคะ มาเทให้ท่วมพอดีกับเปลือกมังคุดที่เราใส่ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ต่ายก็ได้นำน้ำมาเทใส่ในกระแป๋งสีดำนะคะ ที่มีเปลือกมังคุดอยู่แบบนี้นะคะ ใส่ให้ท่วมพอดีกับเปลือกที่เรามีนะคะ อ่า แล้วก็แช่ไว้แบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งถึงสองชั่วโมง จะหนึ่งชั่วโมงก็ได้ สองชั่วโมงก็ได้นะคะ เนี่ย การแช่น้ำแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยให้เปลือกมังคุดเนี่ยเขาขับสารที่อยู่ในเปลือกออกมานะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยนำน้ำตัวเนี้ยเนี่ยมาผสมกับน้ำซาวข้าวแล้วก็ไปรดพืชรดผักได้ค่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ต่ายก็จะแช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ต่ายก็ได้แช่เปลือกมังคุดนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ ต่ายแช่ไป หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะคะ ท่านใดมีเวลาก็แช่ไว้ สอง ชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะ อ่า พอดีว่าต่ายจะต้องออกไปข้างนอกเนาะ ก็เลยได้แช่ไว้ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ ทีนี้เราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ กรองเอาแต่น้ำ แล้วก็เทผสมกับน้ำซาวข้าวในถังได้เลยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ที่ต่ายใช้ร่วมเพราะว่ามันมีวิตามินนะคะ จะได้บำรุงพืชผักในขณะที่เราป้องกันเชื้อรา แก้เชื้อรานะ แก้โรครากเน่าโคนเน่าเราก็บำรุงไปด้วยเลยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เทเอาแต่น้ำค่ะ เนี่ยน้ำก็จะได้เป็นสีประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดไม่ได้เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ ก็สามารถผสมน้ำเปล่าได้เลยนะคะ เอ่อ เมื่อกี้น้ำซาวข้าวนะคะ ต่ายใช้ไปทั้งหมด สาม ลิตรค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านี้หลังจากนั้นเราก็ตักไปราดรดพืชผักได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นต้นผักบุ้งนะคะ ที่ต่ายได้หว่านเมล็ดลงในล้อยาง เราก็ราดรดไปได้เลย ตัวนี้จะช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ จะป้องกันเชื้อราที่มีอยู่ตามดินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ รดไปเลย เนี่ยเปลือกผลไม้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆทานนะคะ เราไม่ต้องทิ้งนะ นำมาแช่น้ำนะคะ เพื่อให้สารอะไรที่อยู่ในเปลือกอ่ะ มีเป็น เป็นสารที่มีประโยชน์ทั้งนั้นค่ะ ให้เขาหลั่งออกมา แล้วก็นำมาผสมกับน้ำเปล่า หรือว่าน้ำซาวข้าวก็ได้ แล้วก็ราดรดพืชผักได้ค่ะ อ่า นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะ รดลงไปเลย เนี่ยค่ะ กำลังอ่อนๆอยู่นะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ต้นยืดเร็วมากเพราะว่าไม่ค่อยโดนแดดนะคะ แล้วก็ผักคะน้าค่ะ รดไปได้เลย โหระพาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ฝนตกนะ โหระพาหลายๆบ้านก็จะสวยงามนะคะ นี่กะเพราโหระพา แต่ก็ ปลูกติดๆกันตรงนี้เลยนะคะ แบบผสมนะ บาง บางกระถาง บางล้อยาง แต่ก็ไม่ได้แยกนะคะ แต่ก็ปลูกใกล้ๆกันไปเลย แล้วก็บางต้นเขาเกิดมาเองด้วยนะคะ ยังไม่ได้ทำการแยกไป อันนี้ตัดไปกินนะคะ กิ่งนี้ นี่ค่ะ กะเพราโหระพา รดไปเลย และต้นกล้านะคะ เล็กๆแบบนี้ก็สามารถนำ เอ่อ น้ำเปลือกมังคุดนะคะ มาราดรดได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพืชที่ต้นใหญ่แล้วนะ เพราะว่าน้ำเปลือกมังคุดกับน้ำซาวข้าวเนี่ยอ่อนโยนต่อพืชอยู่แล้วนะคะ ใช้กับต้นกล้าต้นเล็กๆแบบนี้ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเปลือกมังคุดนะคะ ที่เหลือๆแบบนี้นะ เราก็นำมาใส่ที่โคนต้นพืชได้เลยนะคะ เนี่ยใส่แบบนี้ หรือบางคนนะคะ ก็สามารถนำไปปรุงดินได้นะ บีบๆให้ละเอียดกว่านี้นิดนึงนะคะ นำไปปรุงดินคลุกกับดินแทนเศษผักเศษอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ โคนกระถางผักปังนะคะ ใส่ให้เขาย่อยเป็นปุ๋ยไปค่ะ ผักปังเลื้อยเต็มเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่ะ เลื้อยมาทางนี้ด้วยนะคะ เพียบเลยยังไม่ได้เก็บไปกินนะ เนี่ย อ้าว ตอนนี้เราก็ บำรุงไปก่อน เปลือกผลไม้ไม่ต้องทิ้งนะคะทุกคน นำมาใส่ต้นไม้ นำมาใส่โคนต้นให้เกิดประโยชน์ค่ะ เสียงดังหน่อยนะ พอดีว่าแปลงผักของต่ายอยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เท่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ